สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันศิรินทิพย์ประทุมค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 21:30 น.ถึง 22 น.นะคะ ทักทายคุณผู้ชมที่รับชมผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งทางหน้าจอ NBT 11 ภาคกลาง และผ่านทางออนไลน์ด้วยนะคะ แน่นอนว่ามาเจอกันแบบนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ สาระต่างๆ ที่เป็นประโยชน์มาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคย ช่วงแรกช่วงนี้นะคะ เป็นในเรื่องของคุยข่าวดีค่ะ เราก็มีข่าวดีมาฝากเหมือนกัน เป็นในเรื่องของการเพิ่มสิทธิประโยชน์บัตรทองนะคะ ในเรื่องของมะเร็งที่ครบวงจร คัดกรองรักษาดูแลในเรื่องของระยะท้ายนะคะ อันนี้ก็เป็น สิทธิบัตรทองที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะ เพิ่มขึ้นมาเพราะว่ารัฐบาลเองเขามีการเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายมะเร็งครบวงจร ภายใต้สิทธิ์ของบัตรทองอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการป้องกัน ตรวจคัดกรองดูแลรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยมะเร็งด้วยบริการการรักษาที่มีประสิทธิภาพครอบคลุมทั่วถึง โดยมีการบรรจุในเรื่องของสิทธิประโยชน์เข้าไปเพิ่มเติมนะคะ สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมมีหลายด้านด้วยกันค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันด้านแรกก่อน สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมด้านของการบริการรักษานะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการฝังแร่เฉพาะที่เพื่อรักษาผู้ป่วยที่มีเนื้องอกในตา อันนี้เป็นอันแรก นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการผ่าตัดมะเร็งด้วยหุ่นยนต์นะคะ มีการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งลำไส้ใหญ่และมะเร็งลำไส้ตรง มะเร็งตับและตับอ่อน และท่อน้ำดีด้วยหุ่นยนต์ตรงนี้ บริการรักษาด้วยรังสีโปรตอนอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องในเรื่องของด้านการบริการรักษานะคะ นอกจากนี้ไปดูในเรื่องของด้านบริการตรวจเชิงรุกบ้าง ตรวจเชิงรุกมีอะไรบ้าง ก็จะมีตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเมมโมแกรมและอัลตราซาวด์ในผู้หญิงไทยอายุ 40 ปีขึ้นไปที่ครอบครัวมีประวัติมะเร็งเต้านมปีละ 1 ครั้งนะคะ นอกจากนี้ยังมีการตรวจปัสสาวะคนไทยทุกสิทธิ์อายุ 15 ปีขึ้นไปนะคะ ตรวจปัสสาวะชุดตรวจพยาธิใบไม้ในตับสำเร็จรูปชนิดเร็วด้วยตนเองสำหรับคนไทยทุกสิทธิ์เลยอายุ 15 ปีขึ้นไปที่เป็นกลุ่มเสี่ยง เน้นว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ นอกจากนี้สิทธิประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นมาค่ะก็เป็นในเรื่องของการจัดระบบดูแลผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายกำหนดให้หน่วยงานหรือว่าองค์กรที่ให้บริการดูแลผู้ป่วยติดเตียงบริการดูแลแบบประคับประคองและระยะท้ายอย่างเช่นวัดโบสถ์คริสต์มัสยิดสถานประกอบการเพื่อสุขภาพเป็นหน่วยบริการส่งต่อเฉพาะด้านชีวาภิบาลหรือหน่วยชีวาภิบาลในฐานะสถานบริการสาธารณสุขที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ซึ่งการเพิ่มสิทธิประโยชน์บัตรทองที่เราพูดคุยไปเมื่อสักครู่นี้นะคะนายกรัฐมนตรีท่านมีความตั้งใจที่จะขับเคลื่อนนโยบายมะเร็งครบวงจรสนับสนุนให้ผู้ใช้บัตรทอง30 บาทได้รับการบริการสาธารณสุขเพิ่มเติมตามเป้าหมายของพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพ.ศ. 2545 และนายกรัฐมนตรีเองท่านก็เชื่อมั่นนะคะว่าการเข้าถึงบริการสาธารณสุขอย่างครอบคลุมทั่วถึงเท่าเทียมเนี่ยนะคะก็จะเป็นการ เพิ่มโอกาสในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมที่เกิดขึ้นนะคะจากการดำเนินนโยบายในการเพิ่มสิทธิประโยชน์เข้าไปในกระทรวงสาธารณสุขตรงนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าคุยข่าวใหญ่รอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
คนคุยข่าวเจาะลึกทุกประเด็นข่าวให้ชัดเจน ด้วยเนื้อหาที่ย่อยง่าย ได้ประโยชน์ ดูแล้วจบครบประเด็นสำคัญ
หน่วยงานเหล่านี้เนี่ยคือต่างคนต่างมีหน้าที่และความจริงเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
จะไปส่งผลให้ฝุ่น PM 2.5 ลดลงถึง 20 ถึง 24%
สำหรับหลาย ๆ คนที่รอคอยในช่วงปลายปีของฤดูหนาว แล้วก็เตรียมการท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่ด้วย
พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 21:30 น.ถึง 22 น.ดูทีวีเปิด NBT 11 ภาคกลาง ดูออนไลน์เปิด PRD
รัฐบาลขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการจัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐาน พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมเครื่องราชสักการะ รวมทั้งประดับธงชาติไทย ธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และประดับผ้าระบายสีเหลือง ร่วมกับผ้าระบายสีขาว ตามอาคารสถานที่ของหน่วยงานและบ้านเรือน ตามความเหมาะสม ในระยะเวลาขอบเขตการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ ตลอดปี 2567
กลับมาช่วงที่ 2 นี้นะคะ คุยข่าวใหญ่ค่ะ คุยข่าวใหญ่นะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้ความสำคัญกับแนวนโยบายในการยกระดับระบบอาชีวศึกษาไทย โดยเฉพาะการเสริมทักษะขั้นสูงและเฉพาะทางเพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน และตรงกับความต้องการในตลาดแรงงานโลกนะคะ ซึ่งผลการวิจัยเกี่ยวกับแรงงานอาชีวศึกษาไทยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีการระบุค่ะ บอกว่าแรงงานอาชีวะไทยมีฝีมือโดดเด่นหากได้รับการฝึกฝนพัฒนาอย่างจริงจังจะเป็นกำลังสำคัญผลักดันการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ ข้อมูลการศึกษาวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพและเอกลักษณ์แรงงานอาชีวศึกษาไทย มีการระบุค่ะบอกว่าแรงงานอาชีวะไทยมีเอกลักษณ์อันเป็นที่ยอมรับและต้องการในตลาดแรงงาน ทั้งภายในและต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมที่ต้องใช้ทักษะฝีมือและความชำนาญสูงนอกจากนี้แรงงานอาชีวะไทยยังมีความแตกต่างจากแรงงานอาชีวะประเทศอื่น แรงงานอาชีวะไทยมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะเป็นมิตรกินอยู่ง่ายและมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูล ซึ่งทำให้นายจ้างเกิดความประทับใจ อย่างไรก็ตามนะหากนักศึกษาและแรงงานอาชีวะไทยได้รับการสนับสนุนโดยการเพิ่มทักษะความรู้เฉพาะทางรวมถึงการสื่อสารภาษาต่างประเทศและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนและแรงงานอาชีวะไทยมีความโดดเด่นอย่างก้าวกระโดด ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศและผลักดันการเติบโตทางเศรษฐกิจ นายกรัฐมนตรีเห็นถึงความสำคัญของนักเรียนและแรงงานอาชีวศึกษาไทยต่อภาคอุตสาหกรรมและระบบเศรษฐกิจของประเทศ มีการสั่งการนะคะเดินหน้านโยบายยกระดับระบบอาชีวศึกษาไทย สู่มาตรฐานสากลเสริมทักษะขั้นสูงและเฉพาะทาง รวมถึงทักษะที่มีแนวโน้มจำเป็นในอนาคตเพื่อให้ตรงกับความต้องการของสถานประกอบการ พร้อมกับแสวงหาความร่วมมือด้านอาชีวศึกษากับประเทศต่างๆ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนองค์กรความรู้เปลี่ยนองค์ความรู้นะคะ นักเรียนและบุคลากรและแนวปฏิบัติที่ดีระหว่างกัน รวมถึงแก้ปัญหาความขัดแย้งส่งเสริมภาพลักษณ์อาชีวศึกษาไทยในเชิงบวก สนับสนุนให้มีการเรียนสายอาชีพมากขึ้น แก้ปัญหาขาดแคลนแรงงาน ทักษะฝีมือจากอาชีวศึกษาในหลายอุตสาหกรรมสำคัญของประเทศ ส่วนทางด้านของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้มีการกล่าวในระหว่างการบรรยายพิเศษในประเด็นอนาคตระบบสาธารณสุขไทย ระบุว่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยมีส่วนสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงของระบบสุขภาพไทยในอนาคต โดยปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการกำหนดระบบสุขภาพของไทยก็ได้แก่เศรษฐกิจ ปัญหาความเหลื่อมล้ำ และการเข้าถึงระบบบริการสุขภาพ 2 เป็นเรื่องของการเมืองซึ่งจะมีผลต่อการกำหนดนโยบายประเทศ 3 ประชากรที่มีปัญหาเด็กเกิดน้อยด้อยคุณภาพและการเข้าสู่สังคมสูงวัยทำให้มีความเสี่ยงที่จะขาดแคลนแรงงานในอนาคต 4 ลักษณะพฤติกรรมของคนไทยและพฤติกรรมเสี่ยงทางสุขภาพที่เป็นสาเหตุส่วนหนึ่งของการป่วยด้วยโรคเรื้อรังและการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร 5 โรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำโรคระบาดโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนซึ่งแต่ละแห่งมีบริบททางสุขภาพและการเกิดโรคระบาดที่แตกต่างกัน 6 สิ่งแวดล้อม 7 อาหารและเกษตรกรรมความมั่นคงปลอดภัยทางอาหารการเข้าถึงโภชนาการและการใช้สารเคมีทางการเกษตร ส่วนข้อที่ 8 เป็นในเรื่องของการขนส่งโดยเฉพาะเขตเมืองที่มีปัญหาการจราจรหนาแน่นเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุแล้วก็มลพิษทางอากาศ ส่วน 9 เป็นเทคโนโลยีนะคะซึ่งถือว่าเป็นจุดสำคัญในการพัฒนาคุณภาพระบบบริการทางการแพทย์ให้ตอบสนองกับปัญหาและความต้องการของประชาชน นายแพทย์ชลน่านบอกว่าการวางนโยบายดำเนินงานของกระทรวงสาธารณสุขก็มุ่งเน้นที่จะตอบสนองประเด็นปัญหาที่จะส่งผลกระทบต่อระบบสาธารณสุขและอนาคตของประเทศอย่างเช่นในเรื่องของการลดลงของเด็กเกิดใหม่สวนทางกับจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้น ซึ่งกระทบต่อโครงสร้างประชากรในไทยก็มีการผลักดันนโยบายส่งเสริมการมีบุตรให้เป็นวาระแห่งชาติแก้กฎหมายต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้มีบุตรยากให้เข้าถึงการรักษาด้วยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ ข่าวต่อมาไปกันที่พระที่นั่งนงคราญสโมสรกรุงเทพค่ะนายกองใหญ่อนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนเป็นประธานในพิธีสดุดีกองอาสารักษาดินแดนประจำปี 2567 พร้อมกับกล่าวแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดีรางวัลกองร้อยอาสารักษาดินแดนที่มีผลงานดีเด่นและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนผู้ปฏิบัติงานดีเด่นด้วยความจริงใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะทุกๆท่านที่สนับสนุนและพัฒนากิจการกองอาสารักษาดินแดนให้มีความก้าวหน้ามาโดยตลอด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงลงพระปรมาภิไธยพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดนพุทธศักราช 2497 ให้ไว้ณวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2497 ซึ่งถือเป็นวันสถาปนากองร้อยอาสารักษาดินแดนและพระราชทานธงประจำกองอาสารักษาดินแดนเมื่อ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2497 ในพิธีสวนสนามคราวเดียวกันนั้นทรงพระราชทานพระบรมราโชวาทแก่เจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนความว่า ขอให้เจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่โดยพยายามฝึกสอนอบรมประชาชนให้เข้าใจกิจการในหน้าที่ของตนทั้งในส่วนตัวของบุคคลของครอบครัวของหมู่บ้านที่เขาอาศัยอยู่ตลอดจนชาติบ้านเมืองในที่สุดเพื่อให้มีความสามัคคีร่วมมือร่วมใจกันที่จะช่วยป้องกันภัยอันตรายและรักษาความสงบในท้องถิ่นของตนด้วยความองอาจกล้าหาญและซื่อสัตย์สุจริตเพื่อชาติบ้านเมืองและความเป็นเอกราชของเราจะได้วัฒนาถาวร นายกองใหญ่อนุทินมีการกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าขอให้ผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองร้อยอาสารักษาดินแดนน้อมนำพระบรมราโชวาทข้างต้นมาเป็นหลักในการปฏิบัติหน้าที่ของตนเพื่อขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย สำหรับการปฏิบัติภารกิจในปี 2567 นี้ มีภารกิจสำคัญในการรักษาความสงบเรียบร้อยความมั่นคงภายในประเทศอย่างเช่นในเรื่องของการจัดระเบียบสังคมการปราบปรามผู้มีอิทธิพลและการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยให้ทุกท่านยึดหลักนะคะในเรื่องของการทำงานทันโลกทันสมัยทันท่วงที และเนื่องในโอกาสปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 กระทรวงมหาดไทยจัดกิจกรรมเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีด้วย แล้วก็ท้ายที่สุดค่ะมีการขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เคารพนับถือพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอภิบาลประทานพรแก่ครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงแล้วก็ประสบความสำเร็จก้าวหน้าในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการอันนี้เป็นการกล่าวนะคะในพิธีสดุดีกองอาสารักษาดินแดนค่ะ มาต่อกันที่ข่าวคราวเรื่องนี้กันบ้างเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านโคกกลางเหนือหมู่ที่ 5 ตำบลหัวหินอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ นางสมปองป้องจันดารักษาราชการแทนปศุสัตว์ที่อำเภอห้วยเม็กพร้อมกับเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เจ้าหน้าที่อบต.หัวหินลงพื้นที่ไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์เลี้ยงก็คือสุนัข แมว พร้อมกับตั้งโต๊ะลงทะเบียนสัตว์เลี้ยง รวมทั้งคัดกรองกลุ่มเสี่ยงให้กับชาวบ้านแล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ นางสมปองค่ะรักษาราชการแทนปศุสัตว์นะคะท่านบอกแบบนี้บอกว่าตามที่ได้รับแจ้งในท้องที่บ้านโคกกลางหมู่ที่ 4 และบ้านโคกกลางเหนือหมู่ที่ 5 ที่ตำบลห้วยหินอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ว่ามีโรคพิษสุนัขบ้าระบาด โรคนี้เนี่ยเป็นโรคระบาดร้ายแรงอาจระบาดติดต่อไปสู่คนสุนัขแมวหนูหรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นๆได้ก็เลยมีการอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 20 แห่งพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ปี 2558 ประกาศเขตโรคระบาดชั่วคราวชนิดโรคพิษสุนัขบ้าประกาศให้ทราบทั่วกันว่าท้องที่บริเวณต่อไปนี้นะคะก็คือบ้านโคกกลางหมู่ที่ 4 จรดบ้านโนนมีกิจหมู่ที่ 10 ตำบลเสาเล้าอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ไปทางทิศเหนือจรดบ้านห้วยเตยใต้หมู่ที่ 3 ตำบลเวอร์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ไปทางทิศใต้จรดบ้านโนนภักดีหมู่ที่ 4 ตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ไปทางทิศตะวันออกจรดบ้านนาศรีนวลหมู่ที่ 2 ตำบลบึงนาเรียงอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นเขตโรคระบาดชั่วคราวประกาศตั้งแต่ 2 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคม 67 นี้นะคะ ขณะที่นายกอบต.หัวหินบอกว่าสุนัขตัวที่เป็นต้นเหตุพบโรคพิษสุนัขบ้าดังกล่าวเนี่ยยังไม่ได้รับการยืนยันนะคะว่าใครเป็นเจ้าของแต่คาดว่าน่าจะเป็นสุนัขจรจัดหรือสุนัขที่ปล่อยเลี้ยงนอกบ้านส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยวหากินเศษอาหารตามชายหาดที่ท้ายเขื่อนลำปาวบ้างอยู่ทางทิศเหนือของบ้านโคกกลางโดยสุนัขไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้ามาก่อน แต่อย่างไรก็ตามสำหรับสถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้เนี่ยดีขึ้นนะคะหลังจากที่ชาวบ้านร่วมกันเฝ้าระวังแล้วก็บุคคลกลุ่มเลี้ยงสัตว์ บุคคลกลุ่มเสี่ยงรวมทั้งสัตว์เลี้ยงที่มีการเลี้ยงแมวสุนัขก็พาไปเข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึงนะคะก็ทำให้ลดในเรื่องของโรคระบาดสุนัขบ้าตรงนี้ไปได้บ้าง ส่วนข่าวนี้ค่ะไม่ต้องฉีดยาค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าต้องแจ้งกู้ภัยเหมือนกันแจ้งกู้ภัยมาจับนะคะ ไปกันที่บ้านเลขที่ 91/5 ย้ำ 91/5 ค่ะ หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านทำเนียบอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีรับแจ้งว่ามีงูจงอางขนาดใหญ่อาศัยอยู่ในโพรงดินในสวนปาล์มนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปรีบตรวจสอบพร้อมกับอุปกรณ์จับงู ขนาดใหญ่จริงค่ะเพราะว่างูจงอางตัวนี้ยาว 3 เมตรครึ่ง 3 เมตร 50นะคะ2ตัวอยู่ในโพรงเดียวกันใต้ต้นปาล์มคาดว่า น่าจะเป็นผัวเมียกันเนี่ยแหละค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ทำการจับด้วยความระมัดระวังแล้วก็จับงูทั้ง2ตัวนี้ได้อย่างปลอดภัยนะคะก่อนที่จะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ ห่างไกลผู้คนแล้วก็ชุมชนต่อไปโอ้โหบางครั้งบอกแค่ว่าเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแต่ว่าไม่รู้ว่าธรรมชาติที่ไหนอันนี้สวนปาล์มก็ธรรมชาติเหมือนกันแต่ว่าต้องเน้นย้ำค่ะว่าอันนี้จับได้แล้วเอาไปปล่อยในคืนสู่ธรรมชาติที่มันห่างไกลผู้คนแล้วก็ชุมชนนะคะ ทีนี้มีความคืบหน้าค่ะคดียิงนักศึกษาอาชีวะย่านลาดกระบังเสียชีวิต1รายและบาดเจ็บอีก2รายภายในซอยฉลองกรุง 8 ฝ่ายสืบสวนสน.จระเข้น้อยนำ2เยาวชนผู้ต้องหาไปชี้จุดเกิดเหตุจุดแรกเนี่ยเป็นจุดที่ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ Honda Lead 125 สีขาวน้ำตาลทะเบียน7ขไข่ชชิง6608 กรุงเทพมหานคร โดยคนซ้อนท้ายใช้อาวุธปืนไทยประดิษฐ์จ่อยิงผ่านศีรษะคนขับใส่คู่กรณีที่ขับรถอยู่ข้างหน้า ส่วนจุดที่2เป็นจุดที่หลังก่อเหตุคนร้ายมีการวนรถจักรยานยนต์มุ่งหน้ากลับไปทางแยกคลองมอนซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยชี้จุดเสร็จนะคะก็มีการคุมตัวกลับมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจ เบื้องต้นเยาวชนที่เป็นมือปืนให้การรับสารภาพแล้วนะคะว่าเป็นคนยิงเพราะว่ามีเรื่องที่ทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้ ตนเองเป็นนักศึกษาของสถาบันแห่งหนึ่งส่วนรายละเอียดของเหตุที่ยิงก็ยังไม่ขอเปิดเผย ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจนครบาล 3 ท่านพลตำรวจตรีเกียรติกลสนธิเนนค่ะ มีการเปิดเผยบอกว่าจากการสอบสวนทราบว่าเหตุจูงใจก็มาจากเรื่องส่วนตัวมาเจอกันโดยบังเอิญผู้ก่อเหตุก็ให้การรับสารภาพว่าช่วงก่อนเกิดเหตุประมาณ 5 ทุ่มกว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยมีปากเสียงกันบริเวณร้านสะดวกซื้อห่างจากจุดที่เกิดเหตุมาประมาณ 1 กิโลเมตรลักษณะก็มีการท้าทายโชว์อาวุธเพราะคิดว่าเป็นกลุ่มคู่อริเก่าที่เคยมีเรื่องกันมาก่อนเนี่ยแหละค่ะ ต่อมากลุ่มผู้เสียชีวิต 8 คนมีการขี่รถจักรยานยนต์ มายังจุดเกิดเหตุ มีผู้ก่อเหตุ2คนขี่รถจักรยานยนต์ตามมา ก่อเหตุเสร็จก็วนรถกลับหลบหนีไปผู้เสียชีวิตตกจากรถจักรยานยนต์นะคะ เพื่อนที่มาด้วยกันก็แยกย้ายหลบหนีแล้วก็ไปโรงพยาบาลจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์แล้วก็มีจากทั้งสองฝ่าย เบื้องต้นในเรื่องของการแจ้งข้อหาค่ะ2เยาวชนที่ก่อเหตุมีการแจ้ง5ข้อหาด้วยกันนะคะก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรยิงปืนในทางสาธารณะและครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต และหลังจากนี้ก็จะต้องมีการร่วมกับสหวิชาชีพสอบปากคำเนื่องจากผู้ต้องหายังเป็นเยาวชนแล้วก็จะนำตัวส่งศาลเยาวชนและครอบครัวกลางสาขามีนบุรีต่อไป พูดถึงเรื่องของตำรวจค่ะวันก่อน ท่านพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการกล่าวค่ะว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่อาจได้รับความเสียหายจากอาชญากรรมรูปแบบต่างๆในปัจจุบันจากสถิติการรับแจ้งความออนไลน์คดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพบว่ารูปแบบคดีที่มีจำนวนการแจ้งความมากที่สุดก็คงเป็นการหลอกลวงซื้อสินค้าหรือว่าบริการทางออนไลน์นะคะ ทางสำนักงานตำรวจจึงขอแนะนำ3ขั้นตอนเบื้องต้นในการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานก่อนที่จะไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนไปฟังกันค่ะ
แคปจอหรือบันทึกภาพหน้าจอเนี่ยนะครับ ก็ แคปเลยว่ามันมีการโพสต์อย่างไรวันเวลานะครับที่มีการโพสต์นะครับหรือมีการคอมเมนต์ล่อหลอกล่อลวงเราเนี่ยแคปให้ได้มากที่สุดนะครับ อันที่2เนี่ยคือการเซฟลิงก์นะครับลิงก์ในที่นี้ก็คือลิงก์ของ สื่อสังคมออนไลน์หรือเว็บไซต์ที่เขาหลอกเรานะครับ เพราะเขาอาจจะลบลิงก์นั้นไปหรือเว็บไซต์นั้นไปเราต้องเก็บลิงก์อันนี้ไว้นะครับ แล้วก็อันที่3เนี่ยดูโปรไฟล์นะครับเข้าไปดูเลยว่า โปรไฟล์ของเขาเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ อาจจะมีลิงก์ของโปรไฟล์ซึ่งเหมือนรหัสบัตรประชาชนของผู้ให้บริการสื่อสังคมออนไลน์ อันนี้ก็จะสามารถทำให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยสืบค้นนะครับ หรือตรวจสอบข้อมูลได้รวดเร็วขึ้น นั่นก็คือการนำตัว คนร้ายหรือผู้ที่มีความเกี่ยวข้องในคดีทั้งหมดเนี่ยมาดำเนินคดีได้อย่างรวดเร็วนะครับแคปจอ
นะครับ
ใครที่ถูกหลอกทางออนไลน์ก็จำดีๆนะคะ3ขั้นตอนนี้ก่อนที่จะเดินทางไปแจ้งความนะคะก็ นะคะตรวจสอบดูให้ดีก่อนที่จะถูกมิจฉาชีพหลอกจะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อแล้วก็จะได้ไม่ต้องไปแจ้งความด้วยนะคะแต่ว่าถ้าต้องไปแจ้งก็3ข้อนี้แหละค่ะตามคำแนะนำที่ท่านรองโฆษกท่านบอกมานะคะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาคุยข่าวโซเชียลค่ะ กลับมาในช่วงที่3กันค่ะคุณผู้ชมคุยข่าวโซเชียลโอ้โหตอนนี้เรียกได้ว่า มองไปจังหวัดไหนนะคะกางเกงลายประจำจังหวัดเนี่ยเรียกได้ว่า หลายๆจังหวัดก็ออกมาให้ชื่นชมกันนะคะแต่ว่าไปกันที่สมุทรสาครค่ะนายอุดมไกลวัฒนุสรณ์นายกอบจ.สมุทรสาครมีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวถึงการเปิดตัวกางเกงลายปูก้ามดาบเนี่ยนะคะเป็นกางเกงที่มีเนื้อผ้าดีทนทานพร้อมกับผลักดันให้เป็นลวดลายเอกลักษณ์ประจำจังหวัดสมุทรสาครนะคะโดยลวดลายของกางเกงถูกออกแบบให้โชว์อัตลักษณ์ทางศิลปะวิถีชีวิตและระบบนิเวศของสมุทรสาครผ่านภาพวาดลายเส้นพิมพ์คมชัดสวยงามติดแน่นกับเนื้อผ้าไม่ลอกและเพิ่มคุณภาพความทนทานของกางเกงโดยการใช้ในส่วนของผ้าไหมอิตาลีค่ะซึ่งมีความยืดหยุ่นและผิวเรียบเป็นเงางามแทนผ้าเรยอนอย่างกางเกงช้างทั่วไปซึ่งมักจะมีปัญหาในเรื่องของความคงทนหรือว่าเป้าแตกเนี่ยนะคะ โดยคาดหวังผลักดันให้เป็นกางเกงลายจังหวัดสมุทรสาครหรือว่าช่วยจุดประกายไอเดียเป็นจุดเริ่มต้นต่อยอดไปสู่การผลิตสินค้าต่อไป โดยลวดลายต่างๆบนกางเกงก็จะมีเรื่องเล่าแสดงถึงอัตลักษณ์ทางศิลปะวิถีชีวิตและระบบนิเวศของสมุทรสาคร อย่างเช่นลายป่าชายเลนค่ะก็เป็นลวดลายของต้นโกงกางสัญลักษณ์แห่งพืชพันธุ์ป่าชายเลนบนเส้นโค้งลงล่างเป็นตัวแทนของพื้นที่น้ำท่วมถึงอย่างชายเลนและหยดน้ำที่แสดงถึงความชุ่มชื่นประกอบกันเป็นป่าชายเลนแหล่งอาหารสำคัญของท้องสมุทรนะคะ ส่วนลายคลื่นน้ำ3ระลอกค่ะเป็นลวดลายของคลื่นน้ำผสมผสานเข้ากับลายเส้นตัดแหลมคล้ายลายกระหนกจำนวน3ระลอกตลอดแนวชายฝั่ง แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของทะเลความท้าทายของคลื่นลมที่มีต่อชีวิต การประมงที่นำอาหารทะเลเข้ามาให้กับพี่น้องประชาชนความเป็นพื้นที่ติดทะเลซึ่งติดกับทะเลตลอดแนวชายฝั่งจากตะวันตกสุดของจังหวัดจนถึงตะวันออกสุดของจังหวัด ส่วนอันสุดท้ายเป็นลายปูก้ามดาบตัวเล็กสลับกับต้นไม้ชายเลนค่ะไม่สุดท้ายสิแต่ว่าพูดถึงจุดเด่นที่เป็นลายปูก้ามดาบ เป็นลวดลายแสดงถึงความสำคัญของปูก้ามดาบในระบบนิเวศป่าชายเลนนะคะโดยปูก้ามดาบนอกจากจะเป็นสิ่งบ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนเช่นเดียวกับป่าตีนแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีหน้าที่ส่งเสริมการเป็นเทศบาลเป็นผู้เฝ้ายามเป็นผู้ผลิตอาหารแห่งป่าชายเลนด้วย โดยปูก้ามดาบก็จะกินซากพืชซากสัตว์เป็นอาหารผ่านกระบวนการย่อยสลายขับถ่ายออกมาเป็นมูลเปี่ยมด้วยคุณค่าทางสารอาหารสำหรับสัตว์ทะเลขนาดเล็กๆแล้วก็เมื่อถูกน้ำทะเลชะล้างก็จะสลายตัวเป็นอาหารให้กับแพลงก์ตอนซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของห่วงโซ่อาหารนะคะปูก้ามดาบมีสัญชาตญาณพิเศษแสดงพฤติกรรมด้วยนะคะปิดปากหลุมกลายเป็นการเตือนภัยก่อนน้ำขึ้นด้วย ส่วนลายคลื่นน้ำนะคะ คลื่นน้ำ3เส้นแสดงถึงพื้นที่แล้วก็สมญานามเมืองสามน้ำประกอบไปด้วยน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยเป็นพื้นฐานของการทำเกษตรและประมงที่หลากหลาย ส่วนลายปูก้ามดาบใหญ่เห็นเด่นชัดทำท่าทางการแสดง คล้ายความรักแบบเกาหลีนะคะที่เห็นแบบนี้นะคะเป็นตัวแทนของการรณรงค์ให้พวกเราช่วยกันบำรุงรักษาและดูแลระบบนิเวศป่าชายเลนให้คงอยู่กับเราต่อไปนะคะ ส่วนเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นในเรื่องของการที่ทำให้หลายคนนะคะมีพลังสู้ต่อเมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งมีการนำเรื่องราวดีๆนะคะมาโพสต์ไว้เป็นภาพคุณลุงเนี่ยนั่งสานตั๊กแตนขายที่บริเวณถนนโลคัลโรดดอนเมืองที่กรุงเทพมหานครนะคะเพราะมีการเขียนป้ายระบุว่า 20 บาท โดยในโพสต์นี้นะคะมีการระบุแคปชั่นว่าคุณลุงเก่งที่สุดในโลกสำหรับหนูเลยเหนื่อยแค่ไหนแต่ใจไม่ท้อสู้ชีวิตไม่เคยท้อคุณลุงแล้วก็มีคอมเมนต์มาชื่นชมมากมายเลยค่ะไปดูกันหน่อยค่ะ
จงมีชีวิตในวันต่อ
ได้ไหมคะ เอาอันหนึ่งค่ะ
เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำและภูมิใจกับสิ่งที่ทำรวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหมขอให้เราเป็น ที่มองขอบฟ้าเมื่อสุริยา
ขอบคุณ ขายดีๆนะคะคุณลุงขอบคุณนะคะ
อยู่ในใจที่เคยหลง
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ความรักที่มัน จงมีชีวิตในวันต่อ
ดูแล้วน่ารักเชียวนะคะตั๊กแตนของคุณลุง 20 บาทเท่านั้น ถ้าเกิดว่าใครผ่านไปก็ไปอุดหนุนคุณลุงได้นะคะ วันนี้หมดเวลาของคนคุยข่าวแล้วค่ะ ดิฉันพร้อมทั้งทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ